สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมนาบัวนะคะ อันนี้เป็นนาบัวของเกษตรกรนะคะ เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเอามาให้ชมนะคะอันนี้เป็นการทำนาบัวนะ เช้าๆบรรยากาศเช้าๆสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆ นะเดี๋ยวพามาชมนะคะบรรยากาศเช้าๆที่นาบัวนะคะ นะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นาบัว การทำนาบัวนะคะอันนี้ปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆอันนี้แปลงนี้ปลูกใหม่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ สวยงามนะคะสวยงามมากเลยบรรยากาศเช้าๆนะเสียงนกร้อง ค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะคือฝักบัวนะเพื่อนๆนะ การทำนาบัวเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะฝักก็ขายได้นะคะ ใบก็ขายได้นะอันนี้เป็นเป็นฝักบัวนะคะ ฝักบัวที่เห็นอยู่นี้ นะฝักบัว ดอกบัวก็ขายได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ประมาณพื้นที่ประมาณห้าไร่นะที่เขาทำนะคะ ทีแรกเป็นพื้นที่ทำนานะคะแต่ว่าทำแล้วไม่ได้ผลนะคะเจ้าของเขาก็เลย เปลี่ยนมาเป็นนาบัวนะคะ เปลี่ยนมาเป็นนาบัวนะเพื่อนๆเดี๋ยว <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะเสียงไม่ค่อยจะจะดีเท่าไหร่เนาะ อ่าอันนี้ดอกบัวนะคะ ฝักก็ขายได้นะฝักบัว ห้าฝักสิบบาทนะคะฝักบัวนะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ <coughs> การใช้จ่ายอะไรก็ไม่มากนะคะทำนาบัวนะ ใช้จ่ายอะไรก็ ก็ไม่มากแต่ว่าเรามีรายได้ตลอดนะคะ ค่ะนี้เป็นดอกบัวนะคะขายได้นะดอกบัวก็ขายได้นะ ดอกบัวขายได้นะคะทำเป็นกำๆแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเขาก็จะมารับนะ อันนี้ดอกบัวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกบัวฝักบัวขายได้หมด ทุกอย่างเป็นรายได้หมดนะคะการทำนาบัว เป็นรายได้หมด ดอกบัวกำลังสวยเลยนะคะเช้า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 นี่ดอกบัวบานนะคะพอตอนเย็นจะหุบนะเพื่อนๆ ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญคือที่อยู่ใต้ดินนะคะเขาเรียกว่ารากบัวนะคะ รากบัวไหลบัวนะที่อยู่ที่อยู่ใต้ดินน่ะที่อยู่ใต้ใต้แบบเนี้ยนะคะ ใต้ต้นอย่างเงี้ยนะก่อนที่จะมาเป็นดอกบัวนะ มันจะมีไหลบัว อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่อยู่ใต้น้ำแต่วันเนี้ยเราไม่เจอนะคะ เดี๋ยววันหลังพี่กันตรีจะพามาชมนะ การเก็บไหลบัวนะ วันนี้ วันนี้เจ้าของเขายังไม่มาเนาะนะเจ้าของเขายังไม่มา เห็นไหมคะนี่ฝักบัวน่ากินมากเลยนะก็จะมีไหลบัวนะไหลบัวนะกิโลละเจ็ดสิบแปดสิบนะเพื่อนๆนะ วันนึงเขาเก็บได้ประมาณยี่สิบโลสามสิบโล ไหลบัวที่ทำส้มตำมันจะอยู่ใต้น้ำจะอยู่ใต้น้ำนะคะเพื่อนๆไหลบัวอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ วันนี้เรามาชมความสวยงามของดอกบัวก่อนเนาะชมความสวยงามของดอกบัวก่อน ธรรมชาติที่สวยงามก่อนนะคะ อ่า ดอกบัวก็โรยแล้ว ดอกบัวโรยแล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ นี่นะ ดอกบัวนี้ก็ถ้าไม่เก็บก็โรยนะคะ ดอกบัวโรยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นฝักบัว ฝักบัวอ่อนๆ